ก็มีข้าวปุ้นใส่ข้าวปุ้นพร้อมเด้แอกวานไปอีกนะคะเดี๋ยวเบิ่งดูว่าเวียมันจะกินได้ไหมได้เนาะได้ <laughs> แล้วเวียก็บ่ค่อยเบานะมีแต่เอ้ยเบาอยู่ผู้เดียวนะคะแล้วมีกระปูดองพร้อมได้นี่ เวียก็จับโคกขึ้นมาเอียงเด้ เอียงไปทางโน้น <laughs> ขายขามาเอาเอียงยังไงเอาเอาตักยังไงให้มันได้
ก็ตักก็ตัก
เออได้อยู่นี่ไง เก่งแล้วนะคะน้องเวียคอร์สหนึ่งนะคะ อื
อืม
ม ดู ชู เอฟ ซี หน่อยปูดองนะ เห่าแพะ ดูนะคะ เอฟ ซี ดูลำดวนอยู่ดีก็เห่าแพะ เอา ลำดวนเห่าแพะอะไรเนี่ยไอ้นางไม่เคยเห็นแพะโอ้
หน้าตาดีและฝีมือยังดีอีก ยอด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 
นะ สุดยอดนะคะย้อกันเองนะคะในงานนี้ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สวัสดีพี่น้องสกุลชน อาร์ เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะวันนี้นะคะน้องซึนก็อยู่ที่โคกหนองนานะคะแต่คลิปนี้มากับนี่เลยน้องเวียนะคะวันนี้ไม่มีพี่จอยนะคะวันนี้มีน้องนุ่นแล้วก็น้องเวียนะคะคลิปนี้นี่ก็คือจะมาพาน้องเวียมาตำบักหุ่งนะคะโดยที่น้องนุ่นเป็นคนปรุงน้องเวียเป็นคนตำเบิ่งดูว่ามันสิได้กินอยู่ว่ามันจะรอดอยู่บ่เพราะว่าสองคนนี้มักกินตำบักหุ่งหลายเด้วันนี้พี่จอยแบบไม่ว่างมาเนาะคลิปนี้เฮากะเอ้าอยากกินตำหุ่งเอ็นเลยนั่นนั่นก็บ่ว่างอีแม่กะมีว่างอ่านะคะสองพี่น้องก็เลยอ่ะเบิ่งกันนะตำเบิ่งดูให้เวียตำเบิ่งดูนุ่นปรุงเบิ่งดูมันจะกินได้บ่ <laughs> ตื่นเต้นเวีย ตำครั้งแรกใช่ไหม <laughs> เวียตำครั้งแรกนะคะก็ยังเขินอยู่อ่ะทีนี้เครื่องปรุงของเฮานะคะก็จะมี วัตถุดิบก็จะมีน้ำปลาร้ามีน้ำปลามีปลาแดกมีน้ำตาลมีผงนัวเออแล้วก็มีมะเขือเทศนะคะมะนาวมะพริกเอ่อกระเทียมมีมะโถมีมะฮุ่งนะคะมะฮุ่งเหิมกับอ่อนผสมกันนะคะแล้วก็มีข้าวปุ้นใส่ข้าวปุ้นพร้อมเด้แอกวานไปอีกนะคะเดี๋ยวเบิ่งดู ว่าเวียมันจะกินได้ไหมได้เนาะได้ <laughs> แล้วเวียก็บ่ค่อยเบานะมีแต่เอ้ยเบาอยู่ผู้เดียวนะคะแล้วมีกระปูดองพร้อมได้นี่กระปูดองที่เอ่อนุ่นกับพี่จอยนะคะทำคลิปปูดองไว้นะคะใครยังไม่ดูดิต้องย้อนกลับไปเบิ่งอ่ะเด้อนี่นะคะน้องเวียนี่มา มาเริ่มตามกันเลยเริ่มแรกก็คือ กระเทียมค่ะจำได้พี่จอนเคยสอนพี่จอน <laughs> พี่จอยพี่จอยเคยสอนนะคะกระเทียมกระเทียมใส่สองหัวแล้วก็มีพริกนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดพริกเก้าหน่วย สุดยอดเก้าหน่วยเผ็ดเผ็ดไหมเก้าลูกไม่เผ็ดมากอ่ะเบียร์ก็รีบตำมากนะคะเนาะแล้วก็ใส่เส้นอันนี้จักหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่อันนี้จักหน่อยบ่ได้อันจังอันจังบ่ฟุ้งว่าซั่นนะคะมาค่ะบัดนี้ก็จะปาดมะเขือเทศใส่เนาะมะเขือเทศบางคนก็เอิ้นมะเขือคือบอกเวียเรียกอะไรมะเขือเทศเหมือนกันใช่ใช่นะคะเวียนี่จะเว้าไทยด้วยน้องเวียนี่สี่หน่วยนะคะมะเขือเทศอ่าฝีมือน้องเวนะคะสอนตำมะฮุ่งโดยที่คนตะสอนตำกับตำไม่เป็นกันนะคะกินเป็นอย่างเดียวนะคะอ่ะบีบมะนาวใส่มะนาวสองบิงไปเลยนะคะเพราะว่าเราชอบเปรี้ยวอยู่แล้วไงมะนาวกับยุสวนเขาเองนะคะไม่ได้แปลนั้นแต่เลยอืมอ่ะแล้วค่ะบีบมะนาวเสร็จแล้ววันนี้เราก็จะเดี๋ยวเอาช้อนอันนี้ขึ้นมาใส่ปลาร้าปลาร้าเฮานี่ผสมนะคะสูตรพิเศษสูตรพิเศษผสมกันอ่ะจวกใส่เลยแล้วก็น้ำปลาจักหน่อยเบียร์ก็ยกยกจักหน่อยก่อนยก
ยวก
<laughs> ยกยกจักหน่อยวันนี้ก็แล้วก็ปูลงนะคะเดี๋ยวเวียคือจิมากินเนาะปูดองอันนี้ก็เอาตำมะฮุงตำฮุงมาใส่ <laughs> เอาเส้นมะฮุงกับอันมาโถใส่ใส่หมดเลยเปลี่ยนอยู่บ่เนาะสองพี่น้องนี่ เอฟ ซี มันจะจอบโอ้ยมันจะได้กินอยู่บ่เนาะ <laughs> เบียร์ตามเร็วอ่ะควบมันกันนะอุ้ยเดี๋ยวก็ตามนั่นแหละก็พี่นุ่งก็ไม่เป็นเหมือนกันนะพี่นุ่งก็ทำไม่เป็นเห็นแต่พี่จอยตามมันนั้นเออต้องตามข้างๆใช่บิวว่าตามข้างๆแล้วก็ค่อยสวนเอาข้างนี้สวนด้วยเอออินให้มันถูนะแบบ เอฟ ซี ก็โอ้ยจะได้กินยังว่าสองพี่น้องเนี่ยแบบพามินก็ได้ให้มันแบบเข้ากันแบบเข้าเนื้อเข้าหนังนะพี่จอยเคยบอกไว้ชิมเดี๋ยวก็ชิมนะ <laughs> เผ็ด
อร่อยอยู่แต่ว่าคือเผ็ด
เปรี้ยวหวานเด๋ครบสูตรหรือยัง นัวหรือยัง
ใส่มะนาวอีกไหมมะนาวอีกเนาะ
ใส่มะนาวอีกเนาะมักส้มเด้นี่บีบมะนาวใส่อีกจังเลยเพราะว่าบ่ค่อยส้มนะคะเหินนี้มากินส้มส้มๆหวานๆอ่ะคนให้มันเข้าส้มอื นะคะ ปินอยู่บ่ล่ะอ่ะอืมเป็นแต่แซ่บขนาดซิมหน่อยนึงนี่กะเผ็ดแต่ว่าอร่อยเด้ ยองกันเองเอาเวีย
เวียเวีย
เดี๋ยวข้างนี้ด้วย เอา ใส่น้อยเพชรอุ่นเนาะนานๆยิ่งอยากจะกินด้วย เอาเหรอเอานึกว่าจะใส่ ใส่ให้หมดไม่เอามาให้แล้วนะ เป็นอยู่แบบนี้ใช่ไหม เอาเออ ต้องแสดงว่าตัวเองถนัดข้างนี้แน่เลย เริ่มเป็นแล้วนิดนึง อืมเอาเบียร์ชิมอีกรอบครั้งสุดท้าย
อืม เป็นไง
อร่อยแล้วเนาะอืมอ่ะตักใส่จานมา
อะไรนะ
อร่อยแล้ว
นะคะตื่นเต้น
แต่ว่าที่ปุ๊กของข้างนะไว้บงชูด
ใช่ใส่ผงชูรสนี่อ่ะ ข้างๆเออเดี๋ยวก็ตักใส่เบิ่งกันนะนะคะ ว่าจะเป็นตาแซ่บบ่นะคะสองพี่น้องนี่ตำมะฮุง อืมนะคะ คือน้ำลายค่ะเลยได้นี่ เป็นตาแซ่บอีหลีแต่ว่า ถ้าน้องสินุนนี่อาจจะเผ็ดไปหน่อยเพราะว่าน้องสินุนไม่ค่อยกินเผ็ด เดี๋ยวก็จับครกขึ้นมาเอียงดิ เอียงไปทางโน้น ขายขำเอาเอียงยังไงเอาเอาตักยังไงให้มันได้ เออได้อยู่นี่ไง เก่งแล้วนะคะน้องเวียคอร์สหนึ่งนะคะ อื
อืมนะ
มนี่ค่ะ mission complete นะคะ ภารกิจนี้เป็นแซ่บอยู่บ่คะเบื้องหน้าตาของน้องก่อนนี่ใช่ไหมเวีย ชิมแล้วใช่ไหมอร่อยไหม
อืม
มาเดี๋ยวซิมปัด เอฟ ซี เบิร์นจากหน่อยก่อนรีวิวแบบจัดเต็มเนาะเมื่อกี้มาค่ะนานๆมากินน้ำกัดเด้อนานๆนี่นานๆมาแถวนี้พอดีนะคะ อืม ไงครับ เดี๋ยวให้นานๆชิมนะคะเดี๋ยวชิมกันเอง เอฟ ซี เออสิอวยกันแท้สองพี่น้องเนี่ยนะ
เบิ่งดูลูกชายหลานตำนะ มันจะได้กินย้อนอยู่บ่เนาะซิมมันก็เด้อ
อืม นะ อืม
อืม
เป็นไงนัน
หน้าตาดีและฝีมือยังดีอีก
เฮ้ย
ยอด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 
นะ สุดยอดนะคะย้อกันเองนะคะแล้วนันนี้นี่ย้อกันเองได้นะ แต่ว่า นู่นน่ะเผ็ดอย่างเดียวแล้วแล้วคืออร่อยเลย
แซ่บอยู่ อร่อย
อืม มาค่ะมากินน้ำกัน เอฟ ซี ทุกคน อืมปู ชู เอฟ ซี หน่อยปูดองนะ เอาเห่าแพะ ดูนะคะ เอฟ ซี ดูลำดวนอยู่ดีก็เห่าแพะ เอา ลำดวนเห่าแพะอะไรเนี่ยไอ้นางไม่เคยเห็นแพะโอ้ ใครเขา ไอ้กันกินแต่ว่าคงอยู่ลำดวนกับเห่า
คือพอ
นะเบียร์ชิมกระปูให้ เอฟ ซี ดูหน่อยกระปูดอง มือเลยก็ได้ อืม แซ่บ ก็เป็นคลิปสั้นๆมาฝาก เอฟ ซี เนาะ สอนน้องเวียตำมะฮุ่งบอกว่า <laughs> ก็มาว่าสอนแล้วกันจักตำน้ำกันดีแล้วจักเป็นมาเป็นตอนนั้นๆว่าอร่อยนะคะเนาะตอนนี้เรื่องตำมะฮุ่งอร่อยอีกนะคะ สุดยอด เป็นไงกับปูดอง
อร่อย
อร่อย บรรยาย เอฟ ซี ฟังหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไง หวานหวาน
อืม
ส้มๆ
เค็ม
เค็มๆ <laughs> อืม มีเฮามาตำมะฮุ่งนี่ก็อยู่ บรรยากาศกะทงไฮทงนาคือเก่าค่ะ ตรงมุมนี้นี่คือวิวดีมากนะคะ ก็เลยอุ๊ยมาถ่ายตรงนี้ให้ เอฟ ซี เบิ่งดีกว่า เพราะว่าวิวดีหันไปก็เป็นทงไฮทงนาแล้วก็มีคันโฮมเฮามีแพะ มีไดโนเสาร์พร้อมได้เห็นพร้อมเนาะนี่ เออมีไฟโซลาร์เซลล์น้อยพร้อมนะคะ ก็เลยเออมาตำตรงนี้ดีกว่าให้ เอฟ ซี เบิ่งบรรยากาศอยู่กับธรรมศาสตร์พร้อมกินตำมะฮุ่งพร้อมน้ำกันนะคือสิ่งนั่นสิเลยสุดยอดเลยนะคะ ใช่ไหมเวีย เออ <laughs> เอ้ยเบาเป็นยูเดียนะคะน้องเดี๋ยวจังน้อยกับเบาเก่งแล้วเนาะตอนนี้เพิ่นก็ยังอยากอายอยู่นะคะ ยังเด็กน้อยอยู่เนาะ อืม มาค่ะ เอฟ ซี มากินด้วยกันเด้อ หรือว่าบโซนนะอืม อืม <laughs> เกือบตก <laughs> เกือบแล้วโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะฝาก เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวก็จะขอตัวละเดี๋ยวไปปั่นน้องซาไปปั่นน้องเวียบอะไรกินก่อนเนาะตำมะฮุงฝีมือน้องเวียเนาะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วย แล้วก็รอติดตามคลิปหน้าของเราว่า จะมีกิจกรรมหรือภารกิจอย่างอีกโคกน้องหน้า หรือว่ากินรีวิวอย่างอีกก็ถ้าติดตามนำเด้อขอให้ เอฟ ซี ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อยากกินตำหุ่งก็ขอให้ได้กินด้วยกัน <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดี อืม อืม เดี๋ยวใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไปตอนท้ายเลย ตามมือแรกอะ ได้อยู่
คนนี้เด้ คนนี้ก็อยากมาหาแม่เลย คนนี้น่ะ คนนี้ คนนี้
ขึ้นเห่าแผะโอ้ตายแล้ว
เพิ่นอยู่นั่น